สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยครับวันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับในรัฐกะฉิ่นหรือรัฐชินในเมืองมินตัดนะครับพี่น้องวันนี้ก็ทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าได้ยินข่าวทหารมินอองไลน์นะครับ จะเจมคนขึ้นไปยังรัฐภาคเหนือต่างๆครับก็มีการเจมกำลังตึงไว้นะครับเพื่อปกป้องพื้นที่ของทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับพี่น้องทหารมินอองไลน์ก็ได้เจียมคนนะครับประมาณ 1,000 นายด้วยกันนะครับไปเรียกทหารหรือกลุ่ม BGF หรือกลุ่มปะโอนะครับพี่น้องก็มีหลายกลุ่มหลายเชื้อชาติด้วยกันนะครับแต่ก็มีพี่น้องชาวบ้านของทหารปะโอหรือทหารอาสาสมัครนะครับเป็นแนวหน้าของทหารมินอองไลน์นะครับที่จะมาร่วมกับพม่าหรือทหารมินอองไลน์ก็ประมาณ 1,000 นายด้วยกันนะครับ แต่พี่น้องชาวบ้านของเขาหรือพี่น้องประชาชน เขาจะไม่ยอมนะครับ เนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ได้ยึดอำนาจมาก็ประมาณ7 เดือนหรือเกือบปีแล้วครับแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับอยู่ๆก็ทหารปะโอนะครับจะไปร่วมมือกับทหารพม่าพี่น้องชาวบ้านจะไม่ยอมนะครับก็ออกมาประท้วงกันเต็มท้องถนนไปหมดนะครับชาวปะโอนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ก็ได้เจียมคนนะครับพี่น้องพร้อมที่จะขึ้นไปรัฐภาคเหนือหรือรัฐกยาก็มีหลายพื้นที่ครับในรัฐภาคเหนือเมื่อวานนี้ทหารกะชินนะครับที่ไปลาดตระเวนตามแนวชายแดนของจีนนะครับพี่น้องก็ไปเจอใส่รถขนทหารมินอองไลน์นะครับที่จะเตรียมอาวุธหรือเตรียมคนเข้ามาในพื้นที่รัฐกะชิน ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องแต่ก็ทหารกะชินเรียกกองหนุนมาทันทีนะครับเพื่อมาสู้รบกับทหารมินอองไลน์แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับทหารมินอองไลน์ได้ถอยกำลังออกจากพื้นที่รัฐกะชินนะครับเนื่องจากว่าทหารกะชินยิงปืนถล่มเข้าใส่ทหารมินอองไลน์นะครับแต่ไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ผู้นำทหารกะชินนะครับได้ออกประกาศให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับให้ระมัดระวังตัวกันนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์เริ่มเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่รัฐกะชินนะครับบอกกับพี่น้องชาวบ้านนะครับเวลาไปทำสวนทำไร่ก็ให้ ระมัดระวังด้วยนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ชอบทำร้ายพี่น้องชาวบ้านนะครับชอบเอาอาหารการกินของพี่น้องชาวบ้านนะครับผู้นำของกะชินนะครับได้ออกมาประกาศหรือเตือนกับพี่น้องชาวบ้านนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์จะขนคนเข้ามาในรัฐภาคเหนือนะครับในรัฐกะชินหรือรัฐชินนะครับพี่น้องก็มีอยู่2กลุ่มด้วยกันนะครับตอนนี้ก็มีกลุ่ม PDF นะครับพี่น้องกับทหารกะชินแบ่งกันนะครับไป ลาดตระเวนหรือไปตามเส้นทางต่างๆนะครับที่กองทัพทหารมินอองไลน์จะเดินทางเข้ามานะครับทหารกะชินก็ได้เตรียมพร้อมไว้หมดนะครับตามทางตามป่าตามเขานะครับทหารมินอองไลน์จะเดินเท้าเข้ามาตามดอยตามป่านะครับพี่น้องกะชินเวลาเจอทหารพม่าก็ต้องรายงานกับทหารกะชินทันทีนะครับทหารมินอองไลน์จะเข้ามาทางไหนยังไม่รู้นะครับพี่น้องแต่ทหารกะชินก็ได้ ตึงกองกำลังไว้หมดนะครับในพื้นที่รัฐกะชินนะครับพี่น้อง ทหารพม่าก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าจะทำทุกวิถีทางนะครับที่ผ่านมาก็เสียกองกำลังไปเยอะเหมือนกันพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ได้ออกประกาศขอทหารที่ทหารมินอองไลน์เลี้ยงไว้นะครับเป็นมือซ้ายมือขวานะครับพี่น้อง มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ก็ยังร้อนเหมือนกันพี่น้องในรัฐชิน หรือในเมืองมินตัดนะครับพี่น้องก็มีกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับกลุ่ม PCF นะครับที่ไปสู้รบกับทหารมินอองไลน์นะครับ4วันที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้สู้รบกับทหารมินอองไลน์ทั้งที่ใช้อาวุธประจำกายนะครับอาวุธไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากผลิตขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับพี่น้องแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับพี่น้องมีอยู่3คนด้วยกันนะครับแต่ทหารมินอองไลน์ก็ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับประมาณ20กว่าคนด้วยกันนะครับพี่น้องกลุ่มน้องๆเยาวชนก็ประกาศชัยชนะนะครับเนื่องจากว่า ได้ไปยึดฐานที่มั่นของทหารมินอองไลน์นะครับเข้ามาปักหลักอยู่ในเมืองมินตัดนะครับไปขับไล่ทหารมินอองไลน์ออกไปจากพื้นที่นะครับฐานก็มีประมาณ30กว่านายนะครับที่ทหารอยู่ไว้นะครับตามเวรยามก็มีอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับพี่น้องแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพื่อไปต่อสู้กับทหารมินอองไลน์นะครับก็สู้รบกันตั้งแต่วันที่15ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ก็มีการชัยชนะเกิดขึ้นนะครับทหารมินอองไลน์ก็ได้ยอมแพ้ให้กับกลุ่ม PGF นะครับก็มีการยกอาวุธให้กับกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับที่ในเมืองมินตัดกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF นะครับบอกว่าจะสู้รบกับทหารมินอองไลน์นะครับจะเปิดศึกอย่างหนักนะครับช่วงนี้ถึงว่าทหารมินอองไลน์จะเอากลุ่มไหนมาก็ไม่สนนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็อาจจะมีอาวุธครบมือเหมือนกันนะครับพี่น้องที่ผ่านมากลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้ไปยึดได้หลายที่หลายเส้นทางด้วยกันนะครับพี่น้องกลุ่มน้องๆทั้ง6กลุ่มนะครับพี่น้องก็ได้บอกว่าถ้ามี ทหารใหม่หรือทหารที่ มินอองไลน์จะเอาเข้ามาเพื่อเป็นแนวหน้าของฐานมินอองไลน์ก็จะไม่เว้นนะครับจะสู้รบกันอย่างหนักนะครับจะไม่ยอมถอยให้กับกลุ่มทหารมินอองไลน์นะครับที่เข้ามาในเมืองมินตัดนะครับ ที่ผ่านมาทหารมินอองไลน์ก็ได้ใช้โดรนนะครับโดรนตอนเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับที่บินมาดูดาดดาวของที่กลุ่มน้องๆเยาวชนได้อยู่นะครับตามป่าตามเขาก็กลุ่มน้องๆเยาวชนก็ยิงตกไปหลายคันหลายโดรนด้วยกันนะครับ ในเมืองมินตัดนะครับพี่น้องแต่ทหารมินอองไลน์ก็ได้ประกาศออกมาว่าจะ เจมคนนะครับที่ทหารมินอองไลน์ได้เลี้ยงไว้นะครับก็มีหลายๆกลุ่มนะครับ กลุ่มพวกนี้ก็เป็นทหารอาสาสมัครเท่านั้นนะครับพี่น้องที่จะเข้ามาปราบปรามกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับ แต่ตอนนี้น้องๆเยาวชนก็ได้ประกาศศึกนะครับว่า พร้อมที่จะต่อสู้กับทหารมินอองไลน์นะครับตอนนี้น้องๆเยาวชนก็ได้ประกาศศึกนะครับพร้อมที่จะต่อสู้กับทหารมินอองไลน์นะครับทุกรูปแบบนะครับถ้าเข้ามาในเมือง มินตัดนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ทรงค่า